อ่ะว่าไงวัยรุ่นนอนน้อยพบกับผมอีกแล้วเซฟุกจากทีมงาน PK Superbike Nonthaburi ครับผม วันนี้ก็พามาชมเจ้า Z1000 นะครับ สีดำโทนเนี้ยดุๆบอกเลย ไฟหน้านี่ก็สีแดงนะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันก่อน แต่งเต็มทั้งคัน อันนี้ ได้ คาร์บอนลอยน้ำนะครับแท้ มาไล่ของแต่งกันดีกว่า นี่นะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์ของโดมิโนนะครับ แล้วก็มี ประกับคันเร่งนะครับ แล้วก็จะมีนี่สวิตช์ off run ก็แต่งเหมือนกัน อุดกระจกไล่น็อตทอง น็อตทองนี่แทบทั้งคัน ผมบอกเลยคันนี้ นี่การเบรก การคลัตช์ก็เหมือนกัน นะครับ แล้วก็นี่ ที่จับโทรศัพท์นะ เผื่อใครเปิด GPS แล้วก็เอามา ตั้งตรงนี้ได้ นี่ชิวหน้า ก็ยังเป็นคาร์บอนลอยน้ำนะครับ แทบจะทุกจุดเลย แล้วก็จะมี กาดหม้อน้ำนะครับ ของแต่งเหมือนกัน ตรงรุ่น แล้วก็จะมี การล้มข้างนะครับ นี่ ขอบแข็ง และที่ขาดไปไม่ได้เลยโอ้โห เด่นๆอย่างนี้ ของสำนัก JP Racing ไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับ นี่มันไทเทเนียม โอ้โห บอกเลยแต่งเต็ม อ่ะ ดูหน้าไมล์กันดีกว่า คันนี้จะวิ่งอยู่ 25,000 กว่าโลนะครับ วิ่งน้อย ถือว่าวิ่งน้อยเลยตัวนี้ เดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อกันดีกว่า เสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม ต่อมาเสียงท่อครับ เอาแบบพอเป็นพิธีแล้วกันเนาะ ใครนะครับที่กำลังหาเจ้า Kawasaki Z1000 อยู่นะครับ ร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ 279,999 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 39,999 บาทเท่านั้นนะครับ จบทุกขั้นตอนนะครับผม แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละ 6,200 กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ก็บอกเลยว่าใครกำลังตามหาอยู่นะ คันนี้คือแต่งเต็มมากนะครับ ก็รีบเลยให้ไวรีบจองเหมือนเดิมสโลแกนเรา กับพวกเราทีมงาน PK Superbike นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ